งานแต่งเจมส์จิรายุและโฟมเบญจมาศเรียบหรูและอบอุ่นมาก เข้าพิธีแต่งงานแล้วสำหรับพระเอกสุดหล่อเจ้าบ่าวป้ายแดงเจมส์จิรายุกับเจ้าสาวคนสวยโฟมเบญจมาศหลังจากทำเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานไปเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ล่าสุดค่ะของเช้าวันที่ 19 ธันวาคม 2567 เจ้าบ่าวเจ้าสาวป้ายแดงทำพิธีสวมแหวนแต่งงานต่อหน้าครอบครัวของทั้งสองฝ่าย พร้อมพี่น้องและเพื่อนพ้อง ทั้งในและนอกวงการบันเทิงอย่างคับคั่งท่ามกลางบรรยากาศสุดอบอุ่นตลบอบอวลไปด้วยกลิ่นอายของความรักที่ทั้งสองคนมีให้กัน รวมไปถึงความปรารถนาดีที่เหล่ามิตรสหายเดินทางมาร่วมอวยพร แสดงความยินดี และต่างอิ่มเอมหัวใจไปกับคู่บ่าวสาวในเช้านี้
ปรบมือให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวของเราด้วยนะคะ
น่ารักมากนะฮะคุณเบสนะฮะถึงแอบซูมนะครับถึงแอบซูมนะครับโอ้
น่ารักมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรียนเชิญด้านบนเวทีนะคะเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
ใช่ครับเราจะได้เข้าสู่นะ
เพราะว่าลำดับต่อไปคือ
พี่โฟมชิดได้นิดนะครับ
พี่เป๊กเซนต้องบอกว่าเป็นเพชรที่เซนเห็นแล้วเซนรู้สึกว่าเป็นเพชรที่ใสที่สุดในชีวิตของเซนเลยค่ะ
ครับเราจะ ดูจริงๆนะฮะและเจ้าบ่าวนะฮะจะเป็นคนสวมให้เจ้าสาวก่อนนะครับเรียนเชิญคุณเจมส์สวมให้เจ้าสาวเลยครับ
ช้าๆนะคะ มองที่แหวนเลยมองที่แหวนไปเลยดีครับ มองหน้ากันยิ้มยิ้มให้กันบ้างน่ารักครับผม
ใช่นะครับตอนนี้เป็นช่วงเวลาของช่างภาพนะครับ
โอเคครับ สุดท้ายสวมค้างไว้นิดนึงมองกล้องนี้หน่อยนะครับ
บรรยายได้เลยว่าต้องการแบบไหนนะครับ
ทุกท่านนะครับคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะครับกล้องนี้นะครับรอยยิ้มพร้อมกันนะครับ1 2 3กล้องนี้เลยนะครับตรงกลางนะครับ ตรงกล้องนี้นะ1 2 3 เรียบร้อยครับ
คุณยายคุณพ่อคุณน้าคุณพ่อคุณแม่นะคะ ยิ้มกว้างๆได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
มีความสุขขนาดไหนแสดงออกมาได้เต็มที่เลย
มีความสุขมากๆเลยนะครับใช่ละนี
ดูมือดูมือดูมือ
่ น่ารักที่สุดครับโอ้โห เนาะเป็นพระเอกในใจของหลายๆคนที่แบบมีความตะมุตะมินะ
มองที่แหวนไปเลยครับ
ค่
ฮะ
มองที่แหวนไปเลย
ะ
โอ้ยวันแต่งงานวันมั่นแบบนี้ก็ยังมีความน่ารักอยู่นะครับ
มองที่แหวนเลยมองที่แหวนเลยเท่ยิ้มยิ้มให้กันบ้างยิ้มยิ้มให้กันบ้างน่ารักครับ
มองหน้ากันเขินนิดหน่อยได้เป็นพิธ
มองหน้ากันนะครับ กีลุ้มกลิ่มยิ้มมุมปากนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายมองกล้องนี้พร้อมกันพี่โฟมขยับชิดจะเปล่า
น่ารักมากๆครับ
โอเคครับ1 2 3 ผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับ
นี่นะคะบันทึกภาพได้เลยนะคะ นี่คือขวัญใจของกันและกัน
มองกล้องนี้นะครับ1
ใช
ตลอด่ไปหลังจากนี้นะคะเจมส์
2 3
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ